อาหารเย็นนี้จ้า จ้า ปลาร้าปลาดุกนะจ๊ะ ทรงเครื่องนะคะ แล้วก็มีหลนนะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะหลน โอเค มากินด้วยกันนะจ๊ะเพื่อน กินกับนี่จ้า ข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมข้าวกล้องนะคะ แล้วก็มีอกไก่ต้มหนึ่งชามแบบนี้นะคะทุกคน ก็จะกินกับลูกๆเช่นเคยนะจ๊ะ มาจ้ะทุกคนจ๋า มาชิมด้วยกันนะจ๊ะ นี่จ้า กินแบบนี้เลยจ้าทุกคน วันนี้ไม่เห็นหน้าเพราะอะไรจ้ะ เพราะว่าขากล้องดิฉันเสียนะจ๊ะ มะเขือและหน่อไม้ ราดลงไป ต้องกินระวังก้างนะจ๊ะทุกคน เพราะว่ามีปลาดุกด้วยนะ ปลาดุกจ้ะทุกคน หลนปลาดุกนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ ไม่ค่อยได้กินนะคะ ไม่รู้เรียกถูกไหม ทุกคนต้องระวังก้าง อันนี้พุง พุงนะจ๊ะ แล้วก็กินไปเลยกับข้าวนะจ๊ะ จ้า แบบนี้จ้ะทุกคน คำใหญ่ๆ วันนี้มีถั่วด้วยนะทุกคน ถั่วฝักยาวนะคะ ถั่วฝักยาวแล้วก็พริกนะทุกคน จ้ะ เจอลูกโดดเข้าไปนะจ๊ะ ราดไปเลยจ้า มาแซ่บด้วยกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า ทุกคน คำใหญ่ๆ อย่างนี้เลยจ้า มะเขือด้วย หน่อไม้แล้วก็ปลาด้วยนะจ๊ะ อันนี้เรียกหลนนะจ๊ะ หลนจ้า จ้าทุกคน อร่อยนะคะ มีหอมกลิ่นกระชายนะคะ มีกระชายใบมะกรูดด้วยแซ่บมากทุกคนมา แซ่บด้วยกันจ้า พี่น้องจ๋าแซ่บมากเลย ปลาร้าหล่นปลาร้าหล่นจ้า ขอตัวไปทานต่อก่อนนะจ้า